หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 เมษายน 2565 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวที่ดีที่สุดของทีมเราเลยก็ว่าได้ กับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลที่ได้รับการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ไม่เพียงแต่คล็อปเท่านั้น ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเขาทั้งสองคน อย่างทางเป๊ปลินเดอร์ และปีเตอร์คราวเวียตก็จรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขาทั้งหมดได้ขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีก 2 ปี จากเดิมที่จะสิ้นสุดลงในปี 2024 กลายมาเป็นยาวไปถึงช่วงซัมเมอร์ในปี 2026 ซึ่งหนึ่งใน key man คนสำคัญสำหรับการต่อสัญญาในครั้งนี้ก็คือไมค์ กอร์ดอน ประธานของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป เมื่อล่าสุดหลังจากทุกอย่างได้รับการยืนยันออกมาอย่างชัดเจนแล้ว กอร์ดอนก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวของเขาเองเลยว่า ความสำเร็จของทีมในตอนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นสำหรับคล็อปเท่านั้น เยอร์เก้น คล็อปต้องการจะสร้างอนาคตที่สดใสให้กับเรานะ กอร์ดอนกล่าว เราจะหยุดพักไม่ได้ เราต้องคิดถึงการพัฒนาทีมอยู่ตลอด และเราก็สามารถจะทำเช่นนั้นได้ด้วยการรักษาผู้จัดการทีมของเราเอาไว้ต่อไป เขาไม่ได้แค่มีวิสัยทัศน์และความทะเยอทะยานที่ตรงกับเราเท่านั้น แต่เจ้าตัวยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินหน้าทำมันต่อไป ด้วยเหตุผลนี้มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้รู้ว่าคล็อปจะพาสโมสรของเราไปสู่ยุคใหม่ ผมพูดในฐานะตัวแทนของหุ้นส่วนของผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ ทอม เวอร์เนอร์ และในส่วนของตัวผมเอง ว่าคล็อปเป็นหัวเรือใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลในยุคใหม่นี้ เขาคอยดูแลทีมทั้งในและนอกสนาม เขามีความเป็นผู้นำสูง นั่นทำให้เรามีทีมที่สุดยอด โค้ชที่ยอดเยี่ยม การบริหารจัดการระดับโลก ทีมงานที่น่าเชื่อถือ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้คือทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูมุมมองของทางสจ๊วต ดาวนิ่ง อดีตปีกของเราถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในการแข่งขันช่วงโค้งสุดท้าย เมื่อลิเวอร์พูลยังคงมีแต้มตามหลังทางจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นขณะที่ทั้งสองทีมต่างก็เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียงแค่ทีมละ 5 นัด ทั้งนี้ดาวนิ่งเองก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาก็เคยมองว่ามันจะเป็นทีมของเป๊ปกวาเดียล่าที่เข้าวินคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองได้อีกสมัย ทว่าล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปลี่ยนใจและเชื่อมั่นว่าทีมของเราจะสามารถเร่งเครื่องแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่ 2 ในรอบ 3 ฤดูกาลหลังสุดมาครองได้ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมเปลี่ยนใจไป 4 หรือ 5 รอบในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาดาวนิ่งกล่าว ผมคิดว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองยังคงได้เปรียบอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้คุณจำเป็นจะต้องยอมรับในเรื่องนั้นเพราะตารางคะแนนไม่ได้โกหกใครพวกเขายังนำหน้าเราอยู่แต่ผมก็คิดว่าโมเมนตัมทั้งหลายกำลังไหลมาที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลแล้วนะ ผมได้เดินทางไปชมเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและลิเวอร์พูลก็อาจจะเล่นได้ไม่ดีนักในครึ่งเวลาแรกแต่สิ่งที่คุณสัมผัสได้เลยก็คือสุดท้ายแล้วพวกเขาจะทำประตูได้พวกเขาจะหาทางแก้ไขมันได้ นั่นทำให้ผมไม่รู้สึกเป็นกังวลใจกับพวกเขาเลยแอนฟิลด์เป็นเหมือนกับป้อมปราการอยู่แล้วและผมก็ยังคิดอีกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องสะดุดแน่ในช่วง2 สัปดาห์ข้างหน้า บางทีพวกเขาอาจจะหลุดเสมอไปสักเกมและเมื่อถึงเวลานั้นมันจะต้องเป็นตอนที่ลิเวอร์พูลเตรียมความพร้อมเอาไว้ให้ดีมันจะเป็นโอกาสของพวกเขาและเป็นสิ่งที่เราต้องไขว่คว้าเอาไว้ บางทีผมคิดว่านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ผมพูดออกมาจากหัวใจก็ได้นะมันไม่ได้ออกมาจากหัวของผมแต่มันมาจากข้างในซึ่งผมก็คิดว่าท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลจะแซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครองได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกระหว่างทีมของเรากับทางเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัลกันบ้าง มาลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ทุบเอาชนะพวกเขามาได้2-0 ในเกมนัดแรกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางแพรวิส เอสตูปิยานและลูกยิงปิดกล่องของซาดิโอมาเน่ นั่นทำให้ทีมของเรากุมความได้เปรียบก่อนกลับไปลงเล่นเกมนัดที่ 2 ที่สนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิการังเหย้าของบียาเรอัลในสัปดาห์หน้าเพื่อตัดสินหาทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของถ้วยใบโตยูโร ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นทางอูไนเอมิรีนายใหญ่จอมแท็กติกของบียาเรอัลได้ออกมาเตือนลิเวอร์พูลไปแล้วว่าเตรียมพบกับความเจ็บปวดเมื่อต้องบุกไปเยือนที่บ้านของพวกเขาได้เลย ล่าสุดเกโรมิโนลุลลี่ผู้รักษาประตูของพวกเขาเองก็ได้ออกมาประกาศกร้าวไปในทิศทางเดียวกันกับเจ้านายของเขาว่าลิเวอร์พูลเตรียมเจอกับบียาเรอัลของจริงเมื่อต้องบุกไปเยือนที่ประเทศสเปน เรากำลังพูดถึงลิเวอร์พูลที่ลงเล่นในสนามของพวกเขาซึ่งมีแฟนบอล 60,000 คนคอยหนุนหลังพวกเขาอยู่นั่นทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลกหรือบางทีอาจจะดีที่สุดในโลกณเวลานี้เลยก็ว่าได้ ลุลลี่กล่าว ดังนั้นแล้วมันจึงไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมที่เราจะต้องมาเผชิญหน้ากับความกดดันยามที่เล่นเจอกับพวกเขานั่นถือเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเผชิญกับปัญหาอยู่แล้วเมื่อต้องมาเจอกับทีมระดับนี้ ในครึ่งเวลาหลังผมคิดว่าทางลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีกว่าเรานะแต่เราก็รู้ดีว่าเราสามารถทำอะไรได้และเราก็ต้องการที่จะแสดงให้พวกเขาได้เห็นของจริงในการแข่งขันสัปดาห์หน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนอารมณ์กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางของเรากันบ้าง นับตั้งแต่ที่ทีมเสียทางจอร์จินิโอ ไวนาลดุมมิดฟิลด์ดัชแมนที่อำลาสโมสรไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังเจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราทำให้สามารถย้ายทีมอย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว หลังจากนั้นสโมสรลิเวอร์พูลของเราก็ไม่ได้มีการเซ็นสัญญากับนักเตะคนใดเข้ามาทดแทนเขาในตำแหน่งดังกล่าวแม้ว่าจะตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตาตลอดช่วง1ปีที่ผ่านมาก็ตามที หนึ่งในนั้นก็คือออเรลิยอง ชูอาเมนีมิดฟิลด์ตัวเก่งของทาง RS โมนาโกที่ตกเป็นข่าวว่ามีรายชื่ออยู่ในลิสต์ที่ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์อยากจะได้ตัวมาเสริมความแข็งแกร่งในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ล่าสุดดูเหมือนว่าประเด็นนี้อาจจะไม่ใช่เพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างอีกต่อไปเมื่อทางพอล จอยส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลของทาง The Times สำนักข่าวชื่อดังก็ออกมายืนยันข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเสริมความแข็งแกร่งในแผงมิดฟิลด์ให้กับทีมเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้นะ จอยส์กล่าว พวกเขาชื่นชอบในตัวของออเรลิยอง ชูอาเมนีจากทาง RS โมนาโก แม้ว่าพวกเขาจะตระหนักดีว่าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเองกำลังได้รับความสนใจจากทางเรอัลมาดริดอยู่ด้วย ทั้งนี้ไม่เพียงแต่คำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางพอล จอยส์เท่านั้นเมื่อทางซานติอูน่านักข่าวจากประเทศฝรั่งเศสก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 22 ปีอยู่จริงและถึงขั้นที่ติดต่อสอบถามไปทางเอเย่นส่วนตัวของเขาถึงความเป็นไปได้ในดีลนี้แล้วด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในส่วนของแนวรุกกันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้คนที่มีข่าวลือหนาหูกับทีมของเราก็คือโคดี้ กัปโปปีกอนาคตไกลของทาง PSV ไอโฮเฟนหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เมื่อเขากดไปแล้ว 9 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์จากการลงสนาม 23 นัดในเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ซีซั่นนี้ เรียกได้ว่ามีค่าเฉลี่ยการมีส่วนร่วมกับการทำประตูเกือบจะทุกเกม เมื่อไม่นานมานี้ฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลสื่อชื่อดังจากประเทศฮอลแลนด์ก็ได้อ้างว่าตัวของดาวเตะวัย 22 ปีนั้นได้พูดคุยในเบื้องต้นกับสโมสรลิเวอร์พูลถึงโอกาสในการย้ายมาค้าแข้งที่สนามแอนฟิลด์แล้ว ขณะที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมายืนยันสำทับเพิ่มเติมไปอีกว่าลิเวอร์พูลเองก็ได้ส่งทีมแมวมองไปเช็คฟอร์มการเล่นของกัปโปหลายต่อหลายครั้งแล้วด้วย ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาหลังจากเมื่อคืนนี้ทางเวอร์กิล ฟานไดได้โพสต์ภาพของเขาสำหรับชัยชนะเหนือบียาเรอัลลงในอินสตาแกรมส่วนตัวและคนหนึ่งที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นก็คือทางกักโปนั่นเอง เมื่อเขาได้โพสต์อีโมจิเป็นรูปไฟทำให้ในสื่อสังคมออนไลน์พยายามตีความกันไปต่างๆนานาว่าเจ้าตัวพยายามจะส่งสัญญาณอะไรหรือไม่หรือเขาติดตามดูลิเวอร์พูลอยู่หรือแค่มาทักทายรุ่นพี่ในทีมชาติ ทั้งนี้กักโปมีสัญญากับ PSV ยาวถึงปี 2026 และพวกเขาก็ได้ตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ 42 ล้านปอนด์แต่เป็นที่เชื่อกันว่าตัวเลขที่ 35 ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอต่อการพรากตัวเขาไปร่วมทีมได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ